สวัสดีครับ วันนี้มาเทสโทรศัพท์ใหม่ พูดถึงเรื่องการฉีดวัคซีน สำหรับตัวผมเอง ที่มีนัดกับ หน่วยงานภาครัฐ หน่วยงานหนึ่งในการฉีดวัคซีน ตอนนี้เขาก็เลื่อนออกไป เห็นในแอปพลิเคชันบอกว่า รอจัดสรรลำดับแรก แต่ไม่ได้ระบุเวลา ดูแอปพลิเคชันนี้เมื่อ ประมาณ 3 วันก่อนยังขึ้น วันที่และเวลาที่เรา ลงนัดไว้ที่เราจองไว้ แต่มาวันนี้เมื่อเช้าเปิดดู แอปพลิเคชันให้ใส่เลขบัตรประชาชน แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ของเราที่ลงทะเบียนไว้ แล้วข้อมูลก็ขึ้นชื่อของเรา แล้วก็ ระบุว่าวันเวลาที่นัดฉีดวัคซีนเข็มที่ 1 สถานที่ยังระบุที่เดิม แต่ว่า วันที่บอกว่ารอจัดสรรลำดับแรก แล้วก็เวลาขีด ไม่มีกำหนด ก็เลย งงๆเหมือนกันว่าตกลงเขาเลื่อนหรือไม่เลื่อน ก็ สรุปว่าพอดี ที่ทำงานเขามี ให้แจ้งรายชื่อฉีดวัคซีน แล้วก็จะได้ฉีดประมาณสัปดาห์หน้า ก็เลยแจ้งกับที่ทำงานไปว่าฉีดวัคซีนแทน ซึ่ง ที่ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ ก็ยังไม่รู้ออกหมู่หรือจ่า เราจะกดเลื่อนในแอปพลิเคชันหรือเว็บไซต์ ที่ลงทะเบียนออนไลน์ พอจะกดเลื่อนเขาก็บอกว่าต้องรอให้ถึงวันที่นัดก่อนถึงจะเลื่อนได้ เราก็ยิ่งงงกันใหญ่ ทีนี้เราก็เลยไม่รอละช่องทางไหน ที่สามารถลงทะเบียนฉีดวัคซีนได้เราก็ลง เพื่อนๆท่านใดมีประสบการณ์ฉีดวัคซีนเป็นยังไงบ้างมาคุยกัน มาโพสต์มาคุยกันได้ครับ สวัสดีครับ